สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างอิโมจิแสยะยิ้มมาให้ เมื่อคุณคุยกับเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องที่มีความสุข คุณจะสามารถใช้อิโมจินี้นะคะ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์และมิตรภาพทั้งสองฝ่ายได้ งั้นตามเรามาสร้างอิโมจิแสยะยิ้มของคุณเองเถอะ งานสร้างในวันนี้เสร็จแล้วนะ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดติดตามเราไว้ เจอกันตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย